สวัสดีค่ะ สวัสดีตี 3นะคะ นางฟ้าดูซีรีส์เกาหลีจบไปนะคะ นางฟ้าก็เลยจะทำ topic จอดำฟินฟินให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนที่นางฟ้าจะนอนจุ้มปุ๊กนะคะ มาค่ะ topic จอดำค่ำคืนนี้นะคะ เรามาดูซิว่าค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจ topic ธรรมดา สบายสบายนึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา ดูซิว่าจะใช่คนที่นางฟ้าบอกหรือเปล่านะคะ พลังงานไพ่3ใบในชื่อ topic คือค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจ เอาตรงๆเลยนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกที่ออกมา Chariot นะคะ Chariot The Moon Wheel of Fortune วาซาน Wheel of Fortune แปลว่าอะไร Chariot คนทางไกล The Moon คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีกรกฎนะคะ The Moon ก็ยังเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Moon วันจันทร์ราศีมีน Wheel of Fortune คนเกิดวันอังคาร วันจันทร์นะคะ อังคารจันทร์พฤหัสศุกร์ออกมา อุ้ย คุณผู้ฟังกับเขาเนี่ยอยู่ไกลกันหรือเปล่า มี Chariot เนี่ยมีม้า ม้ารบศึกออกมา คุณกับเขาอาจจะเกิดปีมะ มะเมีย มะแม่ มะโรง มะเสง รักทางไกลหรือเปล่าคะ หรือต้องใช้การขับรถ โบกรถ นั่งเครื่อง นั่งรถไฟมาหากัน ค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจก็เป็นพี่น้ำน้องน้ำนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มีราศีพิจิกออกมาเป็นของชาวธาตุน้ำเลยวันนี้นะคะ 13 17 11 13 31 17 71 11 นะคะ พลังงานของเขานั้นน่ะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะต้องเดินทางตลอดเวลา ชอบขับรถ อาจจะชอบแบบว่าใช้ชีวิตอยู่กับการเดินทาง เขาอาจจะเป็นเซลล์ เป็นนักเดินทาง เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการที่ต้องดิวนะคะ หรืออาจจะเป็นข้าราชการคอยตรวจสอบเป็นสรรพากร ทำงานเกี่ยวกับบัญชีสรรพากรใดๆก็แล้วแต่ ทำงานธนาคารได้ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งคิดถึงคุณสุดหัวใจ เอ๊ะ หรืออาจจะเป็นพนักงานแบงค์ที่คุณไปฝากแบงค์ไว้หรือเปล่านะ ฝากเงินหรือเปล่า เขาคิดว่าแบบ อุ๊ย พรุ่งนี้วันที่8อ่ะ คุณจะมาธนาคารหรือเปล่านะ เดือนนี้ยังไม่เห็นหน้าเห็นหนวดคุณเลยนะคะ ค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจเป็นคนทางไกลชอบเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับการเงินได้ Wheel of Fortune คุณกับเขา มันเหมือนแบบเป็นกงล้อของพรหมลิขิต กงล้อของโชคชะตาที่ได้เจอกันบ่อยๆ เจอกันเรื่อยๆ เจอกันทุกเดือนนะคะ หรือเขาหรือคุณหรือคนนั้นอาจจะเป็น คนรักที่อยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาถึงเวลาก็ต้องแยกกันไปทำงานต่างจังหวัดไปทำงานต่างประเทศนะคะ ยังไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ยังไม่ได้ให้สถานะถึงขั้นว่าแบบ ไปเจอคุณพ่อคุณแม่มั่นหมายหรือแต่งงานอาจจะยังแค่แบบระดับคนคุย คุยกันมา 7 เดือนถึง 11 เดือน 7 วันถึง 11 วัน หรือบางคนคุยกันมา 7 สัปดาห์แล้ว พลังงานของผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ ตอนนี้ The Moon ส่องมองคุณในโซเชียล คุณไม่ออนเลยอะไม่มีไฟขึ้นเลย คุณหายไปไหนล่ะ คุณหลับ เอ๊ะ หรือว่าคุณมีโทรศัพท์กี่เครื่องอะคุณไปออนเครื่องนั้น เครื่องนี้ไม่ออนหรือเปล่า นะ คิดแล้วก็งง คิดแล้วก็เครียดนะคะ ความ Chariot ไม่คิดดีกว่า คิดแล้วปวดหัว หาเวลาเก็บเสื้อผ้าแพ็คกระเป๋าไปเจอคุณเลยดีกว่าสุดสัปดาห์นี้ ค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจเป็นหนุ่มสาวทางไกล ชอบเดินทาง ขับรถเก่งอาจจะขับรถเร็วอาจจะบางทีอาจจะแบบว่า ล้อหมุนไปถึง 170 ถึง 220 เลยทีเดียวเชียว ถ้าคุณไม่บอกว่าขับช้าๆสิจะลอยไปไหนล่ะนะคะ เขาก็จะบอกว่าลืมตัว คนคนนี้เป็นคนที่แบบชอบฟังเพลง มีความสุข มี energy ของศิลปิน คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอารมณ์ศิลปินร้องเพลงเล่นกีตาร์หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดแตกนะคะอาจจะเป็น มีความติดแตก มีความแบบสูบบุหรี่ดื่มเหล้าดื่มไวน์ดื่มวิสกี้อะไรเงี้ยเขาพะว้าพะวง อยากเจอหน้าคุณอยากมาหาคุณที่บ้านใกล้ๆบ้าน หรืออยากจะพาคุณไปออกเดททานข้าวไปเที่ยว ไปขับรถเล่น ความคิดถึงที่เขามีต่อคุณนั้นเหมือนแบบว่า เอ๊ะ หรือใน 7 ชั่วโมงใน 7 วันข้างหน้าเขาจะมาเจอคุณหรือเปล่านะ เขาเลยรู้สึกคิดถึงคุณอยากเจอคุณ ถ้าคุณเจอเขาคุณจะประทับใจไหมนะ เขาจะตรงปกสำหรับคุณหรือเปล่า ส่วนคุณเนี่ยเป๊ะมาก ตรงปกมากสำหรับเขานะคะ อารมณ์ที่มันแบบว่าระส่ำในการรอคอย คุณเนี่ยเข้าไปสั่นสะเทือนความรู้สึกเขาจากที่เขาแบบอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบต้องเป๊ะเรื่องรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผม แต่จะเจอคุณ coming soon เร็วๆเนี้ย ความคิดถึงเขาคิดว่าแบบ เอ๊ะ จะใส่เสื้ออะไรไปเจอคุณดีนะ กางเกงแบบไหน จะทำผมทรงอะไรถือกระเป๋าใบไหน โอ๊ย แต่งหน้าแบบไหนดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบว่า เนี้ยบเป๊ะ เวลาเจอใครเนี่ยต้องตรงปกนะ เหมือนออกมาจากกล้องออกมาจากแมกกาซีนเลย ติดแตกด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นอดีตเขาอาจจะเคยเป็นแบบว่านักร้องนักแสดง หรืออาจจะเคยเป็นแบบดาวมหาลัยเป็นดรัมเมเยอร์ หรือ เป็นคนที่แบบว่า เปิดผับเปิดบาร์นี่คือพลังงานของคนที่ค่ำคืนนี้คิดถึงคุณสุดหัวใจและอาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์คุณด้วย มันมีความ The Moon ส่องคุณแล้วก็เหมือนแบบว่าอุ๊ยเห็นหน้าสวยๆของคุณแล้วรู้สึกฟินน่ะ คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจตอนนี้อาจจะเป็นเพื่อนในโซเชียลเป็น FC ของคุณคือแบบ ได้ยินเสียงเห็นหน้าเห็น คลิปของคุณแล้วรู้สึกว่าโอ้ตื่นเต้นดีใจไปกับคุณด้วยน่ารักจังเลยโพสต์เยอะๆนะฉันคือ FC ตัวยงของเธอนะคะเขาอาจจะคิดว่าแบบจะหาวิธี take action ชวนคุณออกเดทดินเนอร์หรือจีบคุณยังไงดีนะให้ตายเถอะเขาจีบไม่เก่งซะด้วยสิด้วยความเป็นอารมณ์ศิลปินติดแตกของเขาเขาอาจจะแบบ ส่งเพลงมาจีบคุณส่งคลิปมาจีบคุณอาจจะไม่ได้พูดหรือว่าโทรมาเป็นคำพูดอะไรเงี้ยอาจจะส่งคลิปแบบเด็กกินไอติมด้วยกันนั่งเอาหัวชนกันหรืออาจจะส่งคลิปแบบ ตลกตลกมีเพลงน่ารักมาให้คุณนะคะเพราะว่าคุณน่ะน่ารักตลก ค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจคือคนที่มองโลกในแง่ดีมองคุณเป็นเบบีน่ารักตลกนะคะเขาอยากบอกว่าเขารอไม่ไหวแล้วอะถ้าหากว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงอีกไม่กี่วันคุณกับเขานัดเจอกันเขาอยากเจอคุณตอนนี้เลยขอไปหาคุณในความรู้สึกขอไปหาคุณในความฝันได้ไหมคนคนนี้นะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่เคยเอาคุณออกจากหัวได้เลย move on ไม่ได้เลยคือแบบถ้าส่องตอนเนี้ยส่องตอนเช้าโอ้อีก1ชั่วโมงผ่านไปส่องอีกแล้วตอนเย็นส่องอีกแล้วก่อนนอนก็ส่องส่องแล้วก็ทักว่าแบบ วันนี้ลงโพสต์น้อยจังเลยหรือว่าแบบชมว่าคุณน่ารักนะใส่ชุดยิ้มน่ารัก ถืออะไรก็ไม่รู้นะคะประมาณว่าแบบสนใจรายละเอียดในการโพสต์ของคุณมากๆคนที่ค่ำคืนนี้คิดถึงคุณส่งสุดหัวใจก็คือเขาอยากรู้นะอยากเตาะคุณอยากให้คุณรับรู้รับฟังเรื่องราวอยากโทรคุยเขาอาจจะเป็นคนที่จีบไม่เก่งแต่บอกเลยว่าเขาส่องเก่งมาก <laughs> ส่องเป็นไฟฉายเลยนะคะเขามองคุณแล้วเขารู้สึกว่า อยากไปอยู่ตรงนั้นอยากไปร่วมเฟรมอยากไปถ่ายรูปให้คุณอยากไปอยู่ในรูปกับคุณนะคะส่องแล้วก็คิดถึงว่า next time โอกาสถัดไปถ้าเราเจอกันเราจะมีรูปคู่ได้ลงโซเชียลด้วยกันไหมนะหรือถ้าหากว่าเป็นความ Wheel of Fortune อาจจะเป็นคนที่เพิ่ง เม้งงอนคุณและเป็นคนทางไกลนะคะเลยอยากจะ หาเวลา take action มาง้อมาเจอมาทำให้คุณรู้ว่าเขาแคร์คุณมากนะเขาห่วงคุณที่สุดเลยนะเขาไม่อยาก move on ตัดจบหรือว่า นิ่งกับคุณเลยนะคะ ความรู้สึกของคนคนนี้ 13311117 7บวก3เป็น 10 นะคะ มีวันที่ 10 วันที่ 11 วันที่ 13 วันที่ 7 วันที่ 3 ได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ introvert บวก extrovert ถ้าแบบว่าอยู่คนเดียวก็เหงาเหงาเศร้าคิดถึง เพราะว่าแบบ คือเป็นคนไม่ชอบคุยกับคนอื่นน่ะเอาตรงๆเขาอาจจะมีเพื่อนมากมาย มีคนรายล้อม แต่เขาแบบเป็น introvert ไม่ชอบคุยกับคนอื่น แต่ได้คุยกับคุณเนี่ยโอ้สิงในโทรศัพท์ทั้งวันน่ะ คุยได้ทั้งวันไม่เบื่อนะคะ ความเบื่อมันอยู่รอบตัวเขา แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คิดถึงคุณส่องคุณแล้วมันแบบเฮ้อใจละลาย คุณทำให้เขาหายเบื่อ หายเซ็ง หายเหงา หายเหงาได้ ตอนนี้เขาเลยรู้สึกว่าจะให้ไปคิดถึงแมวที่ไหนล่ะ ถ้าไม่คิดถึงคุณผู้ฟังนะคะ คุณกับเขาอาจจะไกลกัน ความเป็น Chariot ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะเกิดราศีกรกฎได้ เขาเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎคนนี้เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า นิ่งๆ แบบอาจจะดูน่าเบื่อในสายตาคุณเนี่ย เขาเลยรู้สึกว่าคุณเลยไม่สนใจไม่แคร์ไม่แยแสเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โรแมนติกมาก ไม่ได้แบบเป็นตามสเปคที่คุณต้องการ แต่เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณอยากให้เขาเป็นแบบไหนทำอะไรบอกเขาได้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ด้วยแบบเรื่องการ support offer หรือ เปย์นู่นนี่นั่นให้คุณ คุณก็เลยเหมือนแบบเฉยๆกับเขา หรือบางทีสิ่งที่เขาเห็นคุณเนี่ย เขามองเขาส่องคุณแล้วมันรู้สึกว่าแบบ ทำไมเราถึงแบบ ดูตัวเล็กตัวน้อยในสายตาเธอ ค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจ เหมือนแบบยิ่งพยายามเทียบกับคุณ เขาก็ยิ่งดูตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เขาดูแย่ เขาดูเป็นคนที่เหมือนแบบติดแตกอะแบดบอยอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ เช่นถ้าแบบว่าคุณบอกว่า บุหรี่มันไม่ดีนะ เลิกสูบเถอะอะไรเงี้ย หรือแบบอย่ามาสูบใกล้เราควันมันเข้าหน้าเรา เขาก็อาจจะเหมือนแบบว่าหลุดบ้าง เวลาที่แบบ แอบสูบแล้วคุณเห็นอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบไม่โอเค เขาก็เลยเหมือนแบบขอโทษนะ อย่างงอนอย่าโกรธ ครั้งหน้าจะไม่ให้เห็นอีกแล้ว จะสูบให้เสร็จแล้วค่อยไปหา <laughs> พลังงานคือแบบว่าค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจก็คือคนที่เคยทำอะไรแย่ๆที่คุณไม่ชอบนั่นเองนะคะ แต่พลังงานของเขาตอนนี้คิดถึงมากๆเลยนะ เหงาสุดๆเลย อยากเจอหน้าที่สุด อยากอ้อน อยากแบบเป็นฮีโร่ Chariot อะ มารบศึกอยากเป็นฮีโร่ อยากพาคุณไปตรงนั้นตรงนี้ กางร่มให้คุณถือกระเป๋าให้คุณ จ่ายค่าน้ำค่าขนมค่าข้าวให้คุณนะคะ อยากทำให้คุณรู้สึกว่าปลอดภัยที่จะรักเขา ปลอดภัยที่จะอยู่กับเขา อิ่มใจที่จะอยู่ใกล้ๆเขานะคะ ตอนนี้ความภาวะพะวงด้วยความแบบมีไพ่ Wheel of Fortune ออกมา ความภาวะพะวงเขารู้ว่าเรื่องแย่ๆที่เขาทำเนี่ย เหมือนคุณก็ให้โอกาสเขาหลายครั้งหลายรอบแล้ว แต่เขาก็บางทีเขาก็หลุดทำอีก เขาจะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เพื่อที่ว่าคุณจะไม่จัดไม่ตัดสินเขานะคะ ความเป็น The Moon คุณรู้ไหม เขาส่องเขามองเขาเซฟเขาดูโซเชียลคุณบ่อยๆ หลายๆ ครั้งวันหนึ่งหลายๆรอบเขาไม่ได้สนใจที่จะเล่นโซเชียลเขาอาจจะไม่ได้โพสต์อะไรเลย รูปโปรไฟล์เขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมา3 ปีแล้วมั้ง แต่ว่าคุณเปลี่ยนบ่อยๆเลย เขาชอบดูนะคะ เขาอยากชมคุณ เขาอยากบอกว่า เธอเธอรูปโปรไฟล์ที่เธอเพิ่งเปลี่ยนอ่ะ สวยเซ็กซี่ขยี้ใจมากเลย คุณอาจจะเพิ่งเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในแพลตฟอร์มโซเชียลใดก็แล้วแต่ เขาอยากบอกว่าคนที่เขาชอบเขารักเขาคิดถึงเนี่ย สวยที่สุดในโลกในจักรวาลเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป อาจจะเป็นคนที่มีแบบว่ารูปภาพเป็นคอลเลกชันเลยเหมือนนางฟ้า เวลาโพสอะไรคุณก็โพสเป็นคอลเลกชันเขาเลยอยากบอกว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก แล้วจะไม่ให้เขาคิดถึงได้เช่นไรอย่างไรนะคะ พลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ อยากจะบอกว่าปลื้มชื่นชม แล้วก็แบบรู้สึก crazy คลั่งแล้วก็บ้าบอกับคุณมากๆ บางทีนะคะ ความคลั่งรักที่เขามีต่อคุณเขาก็สับสนเขาก็งง เพราะความที่เขาเป็นแนวแบบชาวธาตุน้ำ Chariot อ่ะเขาเป็นชาวแบบชาวกรกฎบางทีเขาเหมือนแบบชมไม่เก่งพูดไม่เก่ง ใช้สายตายิ้มอย่างเดียว บางทีเขาอาจจะไม่ได้ปากหวานไม่ได้แบบว่าป้อยอเกี้ยวพาราสีคุณ บางทีเขาอาจจะส่ง skill การชมคุณด้วยการแบบว่า มือปลาหมึกอะไรเงี้ย อาจจะแบบ take action ด้านร่างกาย ใช้แววตา หรือว่ามองคุณให้คุณรู้สึกเขินอายอะไรเงี้ย คุณอาจจะแบบไม่ชอบแววตาสายตาหื่นของเขานะคะ เขาเลยรู้สึกว่าโอเคโอเค อะไรที่เธอไม่ชอบเราจะเปลี่ยนเราจะปรับปรุงให้นะคะ คนคนนี้มันมีหมาอยู่ตรงนี้เขาอาจจะเป็นผู้ชายปีจอ จอมะเมียมะโรงมะเสงได้นะคะ พลังงานของคนเกิดปีจอเนี่ยบางทีเป็นคนที่แบบว่าพูดอะไรแบบพูดแรงๆเงี้ยเขายังบอกว่าเขาขอโทษนะ บางครั้งเวลาเขาพูดอะไรกับคุณแรงๆแล้วมันทำให้คุณเสียใจอะต่อไปเขาจะเงียบรูดซิปเลยไม่พูด พูดแล้วมันไม่ได้แบบทำให้คุณสบายใจเขาจะไม่พูดนะคะ นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้ ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจ ตัวอักษรที่ออกมาก็ไก่จอจานนอหนูตอเต่าดอเด็กนะคะออ่างนะคะ ปอปาพอพานนะคะสบฤษีสอเสือ แล้วก็มีพลังงานของบอใบไม้ได้ ชื่อเล่นนามสกุลคุณกับเขานะคะ ถ้าฟังแล้วมันโดนใจมันถูกใจก็คอมเมนต์บอกนางฟ้าด้วย แต่นางฟ้ารับรู้ได้ถึงพลังงานที่แบบว่ามี FC บางคนส่งให้นางฟ้าว่า ตอนนี้กำลังคิดถึงนางฟ้าอยู่ ถ้าได้ <laughs> ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวคุณผู้ฟังบอก บ้าเหรอ ใครจะไปคิดถึงเธอล่ะ น่ากลัวปานนั้น ก็เอาที่สบายใจเลยนะคะ ค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณผู้ฟังสุดหัวใจก็คือ คนที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิต move on ไม่ได้ คนที่ดิวอยู่คบอยู่คุยอยู่ หรือคนที่เพิ่งงอนกัน เม้งกัน แต่เขาก็มิวายหรอก ไม่ไปหรอก ไล่ยังไงก็ไม่ให้ไป ฆ่าฉันให้ตายคาอกเธอเลยดีกว่า ถ้าจะให้ฉันไปจากชีวิตเธอนะคะ Wheel of Fortune The Moon Chariot ค่ำคืนนี้คนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจก็คือ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงถ้ามันตรงกับใครก็ให้รู้ไว้ว่าเขาเฝ้ารอที่จะได้เจอคุณ มองคุณใกล้ๆ แทะโลมคุณ ทำตัวเป็นปลาหมึก จับนั่นจับนี่คุณนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ